นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญร่วมบุญมหากุศล ฉลองอุโบสถ ทอดผ้าป่า เทศมหาชาติ ทำบุญวันศาสตร์ ตักบาตรเดือน 5 มหาสงกรานต์ วันที่ 11-14 เมษายน 2567 4 วัน 4 คืน ณ วัดท่าดินแดง หมู่ที่ 4 ตำบลวังใหม่ อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง กลางวันกิจกรรมทางศาสนา 11 เมษายน 2567 เทศมหาชาติวันแรกกันที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
1-6 เริ่มเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ 12 เมษายน 2567 เทศมหาชาติวันที่ 2 กันที่ 7-13 เริ่มเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ 13 เมษายน 2567 ทำบุญวันศาสตร์ ส่งน้ำพระ ฉลองเจดีย์ทราย ตักบาตรเดือน 5 มหาสงกรานต์ บังกุศลบัว วันที่ 14 เมษายน 2567 ทอดผ้าป่า ฉลองอุโบสถ ซื้อสินค้าราคาถูก และร่วมทำบุญกับกองบุญต่างๆ ได้ทุกวัน กลางคืนมีมหรสพชมฟรีทุกคืน
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตอกมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลุงโนรา เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณี
คืนวันที่ 11 เมษายน 2567 ณ วัดท่าดินแดง สนุกสนาน รื่นเริง บันเทิงใจ กับวงไม้หลา นครศรีธรรมราช ชมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดท่าดินแดง และภาพยนตร์กลางแปลง คืนวันที่ 12 เมษายน 2567 ณ วัดท่าดินแดงพบกับออฟดอกฟ้าอาสยาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
คืนวันที่ 13 เมษายน 2567 ณ วัดท่าดินแดง ดิ้นสุดมันกับวงเทพบันเทิง และการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน และชมภาพยนตร์กลางแปลง คืนวันที่ 14 เมษายน 2567 ณ วัดท่าดินแดง ชมมโนลาไข่เลี่ยม วิเชียรสอนชัย เปิดจองร้านค้าวันที่ 30 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ราคาเป็นกันเอง ติดต่อประดิษฐ์โคกยา โทร 061 347 7479 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พระณัฐพล สงขาว โทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
088 390 2890 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าดินแดง
เดอะทิด .com
พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงาน
ไปน้ำตกกรุงชิง น้องรักใครรักจริง อะไปไม่ไปไม่